สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทางช่องอีสานพาเฮ็ดของพ่อใหญ่อ้วนเขยร้อยเอ็ดคนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิพาพี่น้องเดินทางนะครับออกไปนะครับซ่อมเครื่องซักผ้านอกสถานที่นะครับณที่หมู่บ้านเราโนนทันนะครับห่างกันออกไปประมาณสองกิโลนะครับ โดยปกติแล้วนะครับพ่อใหญ่อ้วนสิบ่ค่อยออกไปเฮ็ดงานนอกสถานที่นะครับเนื่องจากว่า อยู่หน้าร้านมันสิบ่มีคนเฝ้าร้านนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาออกมาข้างนอกแล้วบ่มีผู้ใดรับการรับงานอยู่ร้านนะครับแต่เคสนี้มันมีความจำเป็นนะครับ คือเพิ่นเป็นสุภาพสตรีนะครับอยู่ผู้เดียวนะครับบ่สามารถ ขนของมาเองได้นะครับก็เลยต้อง ไปเฮ็ดให้เพิ่นถึงที่เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าปกติแล้วก็บ่ได้ออกไปเฮ็ดดอกครับเพราะว่ามันบ่สะดวกหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนู่นนี่นั่นนะครับ หยังก็สู่ซ่อมอยู่ร้านบ่ได้หรอกครับมันสิพร้อมที่สุดนะครับอยู่ร้านนะครับอ่าตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เฮาก็มาเริ่มเช็คกันเลยนะครับเครื่องซักผ้า ฮิตาชินะครับอาการของเขานั่นก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับคือฟ้อง error นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ นี่นะครับคือตัวการของเขาล่ะครับนี่ห้อย พญาหนูนะครับมาทำลายนะครับกัดกวนสายไฟจนขาดกระจุยกระจายนะครับ และตอนนี้พ่อใหญ่อ้วนก็บ่ได้มาคนเดียวนะครับให้ลูกชายมานำนะครับลูกชายเป็นคนเห็นนะครับพ่อใหญ่อ้วนเป็นคนไทยนะครับ ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่นะครับได้ทำการรื้อออกมานะครับ แล้วก็มี ของแถมอีกหน่อยนึงนะครับก็คืออาการ น้ำบ่ไหลอีกแล้วครับ เกิดอาการอุดตันนะครับ และตอนนี้เฮาก็มาแก้ไขตรงนี้สักก่อนนะครับคือการ ต่อสายนะครับเส้นทางของเฟชเชอร์นะครับที่ พญาหนูเพิ่นได้ทำลายไปนะครับเฮาก็ได้ ตัดต่อสายไฟนะครับเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มาทดสอบระบบกันเลยนะครับนานเปิดขึ้นมานะครับตั้งเวลา ออโต้เข้าไปนะครับห้าสิบห้านาทีตอนนี้ เฮามาเช็คการทำงานของเขาเบิ่งครับ อ้าวครับอ้าวน้ำไหลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเบิ่งเขาเช็คระบบก่อนครับ นั่นครับทางมีการเช็คระบบนะครับ อ้าวตอนนี้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสับเรียบร้อย สำหรับการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ และวันนี้พ่อใหญ่อ้วนสิพามาต่อด้วยการ เบิ่งการซ่อมนะครับทีวี เจ วี ซี นะครับอาการของเขา นะครับก็คืออาการเปิดขึ้นมาแล้วภาพเบลอมัวนะครับเบิ่งบ่ชัดเบิ่งภาพบ่รู้เรื่องนะครับ ส่วนสาเหตุที่เฮ็ดให้เขามีอาการแบบนั้นนะครับก็คือ ซ็อกเก็ตหลอดภาพนะครับที่อยู่แผงข้อหลอดนะครับ เกิดมีปัญหานะครับ เกิดจากสนิมเขียวนะครับตรงนั้นเฮ็ดให้ ไฟโฟกัสนี่บ่สะดวกนะครับจึงเฮ็ดให้ความคมชัดนั้น ลดลงนะครับ แล้วบัดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนะครับ ตัวซ็อกเก็ตเจ้าปัญหานั้นนำกันนะครับพี่น้องครับตามผมมาเลยครับนี่แหละครับคือซ็อกเก็ตนะครับ และนั่นก็คือคราบสนิมเขียวนะครับที่บริเวณ ซ็อกเก็ตนะครับ พี่น้องครับ ตัดภาพไปไว้ปันในหนังครับนี่พ่อใหญ่อ้วนได้ทำการไปซื้อ อะไรมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวใหม่ที่เฮาใส่แทนเข้าไปนะครับเดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งภาพกันเนาะครับว่าเป็นจังไดนะครับแต่ว่าตอนนี้มาทำความเข้าใจครับ ไฟแบ็กนะครับ ที่สำหรับใส่ไขควง แง่เข้าไปแล้วก็ปรับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเร่งรถนั่นนะครับตัวล่างนั่นเป็นที่สำหรับปรับไฟสกรีนนะครับส่วนตัวบนนั่นเป็นตัวปรับไฟโฟกัสนะครับหรือว่าความคมชัดของภาพนั่นเองนะครับพี่น้องครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่น้องเฮามาเบิ่งด้านหน้ากันนะครับว่าภาพที่ออกมาจังใดนะครับ เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งกันนะครับตามมาเลยครับ เอาละครับตอนนี้พ่อใหญ่อ้วนได้ทำการเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ภาพปรากฏขึ้นมาครับ ตอนนี้ที่มันยังเบอร์เบอร์สลัวสลัวอยู่นี่คือพ่อใหญ่อ้วนได้ทำการลด โฟกัสลงไปนะครับพี่น้องครับ ในการปรับโฟกัสนะพี่น้อง การตั้งปรับค่าปรับไฟโฟกัสเนี่ยนะครับคือเขาปรับ ทีวีให้เห็นเม็ดสโนว์เนี่ยครับเม็ดสโนว์นะครับหรือว่าบ้านบอกง่ายๆก็คืออันแมงข้าวสารนะวันตัว ให้เห็นแมงข้าวสารให้ชัดเจนที่สุดนะครับปรับปรับโฟกัสให้เบิ่งภาพเม็ดสโนว์นี่ครับให้ให้เม็ดสโนว์นี่คมชัดที่สุดนะครับ แล้วกับเวลาภาพ ทีวีออกมานะครับเวลาเบิ่งหนังเบิ่งละครมันก็สิได้แบบความคมชัดพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่พ่อใหญ่อ้วนพยายามปรับให้มันคมเม็ดนี่เม็ดที่เป็นเม็ดๆนะครับให้มันคมชัดที่สุดนะครับ พี่น้องครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อครับเสียงเพื่อนตัดหญ้านะครับแต่ว่าคลิปใกล้ที่จบแล้วพ่อใหญ่อ้วนก็เลยสิบ่ได้ตัดออกไปดอก เอาละครับตอนนี้ ภาพเม็ดสโนว์คมชัดสวยงามแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งภาพวิดีโอกันนะครับต่อไปพ่อใหญ่อ้วนสิได้ป้อนภาพวิดีโอนะครับพี่น้องครับถ้าคลิปใดมันสั้นมันง่ายนะครับอาการซ่อมที่มันบ่ลึกบ่ยากนะครับพ่อใหญ่อ้วนกะทิเอามาทำเป็นสองคลิปในคลิปเดียวกันไปเลยนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องได้รับข้อมูลอย่างหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับถ้าคลิปใดมันยากมันช้านะครับพ่อใหญ่อ้วนกะทิ ทำเป็นคลิปเดียวนะครับใช้เวลาหลายนาทีนะครับ พี่น้องครับเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ